ครับเช้านี้เป็นเช้า วันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับเรามีเหตุการณ์ที่ ไม่น่า
มา
เอาครับ ได้ได้หัวเราะอะไรครับเนี่ย
มีคนเบ็ดตกน้ำ
โอ้ไหน
โอ้คันเบ็ด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูหน้าเขาหน่อยดิครับ
<laughs> แต่หมวกก็คงจะรู้
นี่ครับนี่ เฮ้ยสารภาพมา ต้องลำบากครับตอนนี้ลำบากไตเรือเดี๋ยวเราหาไตเรือก่อนครับ
ไตเรือเชิญ
ไตเรือเราไตเรือเราก็มาช่วยเขาด้วย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นขึ้นมาแล้วครับคันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ดขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยเจ้าของรับคันเบ็ดหน่อยดิ เจ้าของมึง
พนมรับเขา
เออรับคันเบ็ดหน่อยดิไต่เขาหาให้เนี่ย รับขึ้นมาเอาหัวจุ่มน้ำไปครึ่งนึง สารภาพบาปเร็ว ต้องลำบากไต่เรือลงไปช่วยนะครับเนี่ย เร็วดิ โดนดึงอะไรปลาก็ไม่มี
ตามน้ำโนนสามไม้
เอาหัวเอาหัวจุ่มน้ำเอาหัวจุ่มน้ำเลย ยังอีก ดี ให้ไว ถือเป็นการทำโทษ ยังยังนิ่งยังนิ่ง เฮ้ยไม่เต็มหรอกเมมกูเยอะ
ไม่เยอะ